อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถและยานพาหนะรุ่นใหม่จากช่อง AutoCraze Garage ช่องของเราพร้อมพาคุณเจาะลึกทุกมุมมองของยานยนต์และยานพาหนะทางเลือกอย่างละเอียด วันนี้ AutoCraze Garage ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Dahon Trike รถสามล้อรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับทุกวัยดาฮอนเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมจักรยานพับได้ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ดาฮอน Trike ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ ดีไซน์ของ สองพันยี่สิบหก Dahon Trike โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มความทนทานและอายุการใช้งาน รูปลักษณ์ภายนอกดูทันสมัยเรียบหรูและเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ที่ต้องการความมั่นคงในการทรงตัว หรือผู้ที่มองหายานพาหนะสำหรับการเดินทางระยะใกล้ในเมือง ระบบสามล้อช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ลดความเสี่ยงในการล้มและเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Dahon Trike มาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่ลื่นไหล การปั่นหรือการใช้งานทำได้อย่างนุ่มนวล เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการไปตลาดปั่นออกกำลังกายหรือใช้งานเพื่อการพักผ่อนในสวนสาธารณะ ระบบเกียร์ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย รองรับสภาพถนนที่หลากหลายทั้งทางเรียบและทางลาดชันเล็กน้อย เบรกมีความแม่นยำช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในด้านฟีเจอร์ สองพันยี่สิบหก Dahon Trike ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ใช้งาน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยรองรับสรีระได้ดีลดอาการเมื่อยล้าเมื่อใช้งานเป็นเวลานาน แฮนด์จับควบคุมง่ายตำแหน่งการนั่งเป็นธรรมชาติทำให้ขับขี่ได้อย่างผ่อนคลายนอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับใส่ของด้านหลังหรือด้านหน้า เหมาะสำหรับการขนสัมภาระหรือของใช้ในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีที่ใส่มาใน สองพันยี่สิบหก Dahon Trike ถือว่าทันสมัยสำหรับรถสามล้อไม่ว่าจะเป็นระบบพับเก็บที่สะดวก ช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บและขนย้าย บางรุ่นอาจมาพร้อมระบบช่วยไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงในการขับเคลื่อน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในการปั่น หรือใช้งานในระยะทางที่ไกลขึ้น ระบบไฟส่องสว่างและอุปกรณ์สะท้อนแสงช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานช่วงกลางคืนหรือในที่แสงน้อย ความคุ้มค่าคืออีกหนึ่งจุดเด่นของ สองพันยี่สิบหก Dahon Trike ด้วยการออกแบบที่เน้นการใช้งานระยะยาว ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดการใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวัน และหันมาใช้ยานพาหนะทางเลือกที่ปลอดภัยและประหยัดมากขึ้น AutoCraze Garage มองว่า สองพันยี่สิบหก